สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับ ปาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บปูเก็บหอยนะครับ ในกลางทุ่งกลางนาจี้นะครับ ธรรมชาติบ้านนาครับ เป็นหอยเชอรี่นะครับ ผมจะคัดเอาแต่แก่นใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ ตึงหอยตึงปูครับ เอาหมดเลยครับ นี่ครับ หอยเชอรี่นะครับ เก็บมาได้หลายแล้วครับ นี่ครับ ใส่ถังไว้ก่อนเลย นี่ครับ แก่นใหญ่ๆ คัดเอาเลยลูกโตๆ นี่ครับ ใส่ถังไว้ก่อนเลย ตะกี้มาเก็บรอบแล้วนะครับ น้ำขุ่นครับ บ่หัน นี่ครับ หอยเชอรี่ เอ้า นี่แก่นหนึ่ง เอ้า เอ้าครับ ดู เป็นกองเป็นกองเลยนะครับ โอ้ย นี่ครับ เอาใส่ถังก่อนเลย เอาครับ เดี๋ยวไปผ่อมุ่งหน้าต่อไปครับ เอาผ่อฝั่งนี้ครับ ปัดโต้ แก่นใหญ่ๆ แก่นใหญ่ๆ เราจะเอาคัดแต่ลูกโตๆ นี่ครับ แก่นเล็กบ่เอาครับ เอานี่ครับ พอสมควร นี่ครับ ใส่ถังไปเลย ได้ทั้งปูได้ทั้งหอยครับพ่อแม่พี่น้องครับ แถวนี้มีก่อ แถวนี้บ่มีครับ โอ้ นาไฮ่นี่นะครับ นักขนาดนักครับ ตึงหอยตึงปูนะครับ หอยเชอรี่นี่สำคัญนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เวลาเราปลูกข้าวไปนะครับ เปิ้นจะมาขบข้าวเฮานะครับ กัดข้าวเรา ตายเป็นแถวเป็นแถวเลยนะครับ <coughs> พอได้ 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 นี่ครับ เดินไปทางหน้าต่อครับ นี่ครับ นี่เป็นนาหว่านนะครับ นาของชาวบ้านเขานะครับ เป็นนาหว่าน นาหว่าน งามอยู่นะครับ ข้าวก็งามอยู่ นาหว่าน นาหว่าน โอ้ วิ่งมาแล้วเจ้าปู เจ้าปูขาเกนะครับ คลิปนี้ตี้ปาพ่อแม่พี่น้องมาจ้วยกั๋นเก็บหอยเก็บปูนะครับ เป็นแบบวิถีบ้านนา แบบชาวบ้านชาวบ้านเน้อครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ได้นักแล้วครับ จะกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ย วิ่ง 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 โอ้โห ปูวิ่งไปแล้วครับ นะครับ ขอบคุณเน้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ จะกลับบ้านแล้วครับ ได้หลายแล้วครับ